เทคนี้ต่อไปครับ วิธีการเช็ครถใหม่ครับของเวฟร้อยสิบไอนะครับ พูดได้ง่ายๆว่า ร้อยสิบ ไอ ทุกรุ่นเลยนะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่นะครับ จะอยู่ที่ใต้เบาะครับหนึ่งครับทำการเปิดเบาะครับ ครับ อันนี้คือรถใหม่จริงๆนะครับ ที่เราทดสอบให้ดูครับเครื่องมือคู่มือให้พนักงานฝ่ายขายครับ เดี๋ยวก่อน สังเกตง่ายๆครับ ด้านล่างตัวนี้จะมีน็อตหนึ่งตัวครับ มีน็อตแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ทำการขันน็อตออกครับหนึ่งตัว แสงอาจจะไม่พอนะครับ แต่ว่ามีน็อตแค่ตัวเดียว หลังจากขันน็อตออกครับ แล้วก็แค่งัดขึ้นมาครับ เบาๆครับ ตัวนี้ก็จะหลุดออกมา เห็นไหมครับ ตัวนี้แค่เสียบเข้าล็อกมันเฉยๆแล้วก็งัดลง ตัวนี้จะเป็นตัวคันน็อตใส่ครับ นี่คือแบตครับ แบตใหม่เลย รถคันใหม่ครับ สังเกตครับ รถคันนี้จะหันขั้วให้ถูกแล้วสังเกตครับ ขั้วบวก ขั้วบวกกับตัวสีแดง ทำการขันน็อตให้แน่นนะครับ ขั้วซ้ายขั้วบวกให้แน่น หลังจากนั้นอย่างที่บอกครับก็มาทำการเช็คเปิดสวิตช์ดูว่าไฟได้เข้าหรือเปล่า ถ้าไฟเข้าเสร็จปุ๊บ แล้วก็ทำการ ใส่กลับคืนครับ โดยการเสียบเข้ารูสี่เหลี่ยมนี้ เอาลง แล้วก็ขันน็อตเข้าที่เดิมหนึ่งตัวครับ เรียบร้อยทุกรุ่นนะครับ จะอยู่ใต้เบาะเหมือนกันหมดครับผมจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ